สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับบริษัท Well999 Marketing Thailand จำกัด วันนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ในโครงการบ้านสวนสาระพรรณ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลแสลงพัน อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีค่ะ ลักษณะของที่ดินนะคะจะเป็นที่ดินเปล่านะคะ พร้อมสาธารณูปโภค และทางเรานะคะได้จัดแบ่งแปลงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยแต่ละแปลงนะคะจะมีขนาดพื้นที่ตามนี้เลยค่ะ ในแปลงที่1นะคะมีเนื้อที่อยู่ที่2งานนะคะ แปลงที่2มีเนื้อที่1งาน20ตารางวา ในแปลงที่2นะคะจะมีบ้านเดี่ยวชั้นเดียวอีก1หลังนะคะ ขนาดพื้นที่ในบ้านนะคะก็จะเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงชมวิวค่ะ ส่วนแปลงที่3ของเรานะคะ ก็จะมีเนื้อที่1งาน20ตารางวาค่ะ แปลงที่4มีเนื้อที่1งาน20ตารางวา แปลงที่5นะคะ มีเนื้อที่1งาน20ตารางวาค่ะ โดยที่ดินเปล่าของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงตารางวาละ 5,200 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลักษณะเด่นของที่ดินนะคะ ถูกรายล้อมด้วยธรรมชาติและภูเขานะคะ รอบทิศเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นวิว 360 องศานะคะ เอาใจสำหรับผู้ที่อยากอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์นะคะ และอยู่ท่ามกลางหุบเขา ซึ่งมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่รักธรรมชาติห้ามพลาดเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่พักอาศัย บ้านพักตากอากาศ หรือจะซื้อไว้เพื่อการลงทุนก็ได้นะคะ การเดินทางก็แสนสะดวกสบายนะคะ โดยใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ สายบางปะอินนครราชสีมา สามารถเชื่อมต่อถนนได้อีกหลายสายเลยนะคะ และยังห่างจากกรุงเทพเพียง 145 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ และใช้เวลาเดินทางไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะคะ โดยผ่านถนนหมายเลข 2 และ 3244 เชื่อมต่อด้วยสาย 4029 แก่งคอยแสลงพันวังม่วง หรือจะเป็นเส้นมวกเหล็กวังม่วงก็ได้นะคะ โดยตลอดการเดินทางนะคะ ท่านจะได้สัมผัสถึงธรรมชาติ โดยมีวิวเขาสลับความเขียวขจีของต้นไม้ และธรรมชาติตลอดแนวสองข้างทางอีกด้วยนะคะ ส่วนในด้านการท่องเที่ยวนะคะ โครงการบ้านสวนสาระพรรณ เราได้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆอีกมากมายนะคะ อาทิเช่น น้ำตกเจ็ดสาวน้อย เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แหล่งท่องเที่ยวบ้านท่าริดวังม่วง อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจจองไว้ก่อนนะคะ ท่านจะได้สิทธิ์ผ่อนตรงกับทางโครงการ ภายในระยะเวลา 1 ปีนะคะ โดยที่ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ เชิญทุกท่านมาสัมผัสอ้อมกอดแห่งขุนเขา และสายหมอกในบรรยากาศบ้านสวน ได้ที่บ้านสวนสาระพรรณกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท Well999 Marketing Thailand จำกัด ทางบริษัทจะมีเบอร์นักขายขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ รักใครชอบใครติดต่อคนนั้นได้เลยนะคะ ที่ดินดีที่ดินสวยราคาถูกต้อง Well999 เท่านั้นนะคะ